จริงด้วยนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัว DXR Pro นะครับ Pro กับ Pro Gold หน้าตาประมาณนี้เห็นไหม ตัวที่เป็นตัว Pro ธรรมดานะครับ จะเป็นสีแบบสีเงินนะครับ ตัวโกก็จะเป็นสีโกแบบนี้เลย รวมฮิตนะครับ คันที่เรียกได้ว่าคันตลาดเลยนะ กับเจ้า POKEE นะครับ DXR ตัว Pro นะครับ กับตัว Pro แล้วก็มีโกเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ที่ร้านไทยนะครับ มาแล้วทั้งระยะ 150 แล้วก็ 180 นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าหลายๆคนชอบถกเถียงกันนะครับว่าตัวโกกับไม่โกนะครับ มันต่างกันยังไงวันนี้ไทยมีคำตอบนะครับ แกะดูพร้อมกันเลยนะ ที่ร้านไทยมีเมตร5กับเมตร8นะครับ ขออนุญาตแกะเมตร8ให้ดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Pro Gold นะครับเขาจะเขียนเลยที่กล่องเป็น Pro แล้วก็มีคำว่าโกด้วยที่แปลว่าสีทองนะครับ DXR มันคือคันที่เรียกได้ว่ายอดฮิตนะครับ คันตลาดเลย นึกอะไรไม่ออกบอก DXR ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโกตามชื่อครับ มีสีทองที่ด้ามแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวดูกันแค่นี้ก่อน อันนี้คือตัวโกนะ อีกตัวนึงคือตัว Pro นะครับ Pro ธรรมดานะ ตัว Pro ก็น่าจะคล้ายๆกัน ส่วนตัวคิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน ต่างกันแค่สีด้าม จริงด้วยนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัว DXR Pro นะครับ Pro กับ Pro Gold หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหม ตัวที่เป็นตัว Pro ธรรมดานะครับ จะเป็นสีแบบสีเงินนะครับ ตัวโกก็จะเป็นสีโกแบบนี้เลย blank นะครับ ลายเดียวกันสีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ท่อนบนนะครับ ก็จะเป็นตัวปิดจุกนะครับ เหมือนกันสีเดียวกับตัวด้ามนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนี่ ก็จะเขียนชัดเจนนะครับ DXR Pro นะครับ มี Pro แต่ก็ไม่มี Pro กับ Pro Gold เนี่ยอย่างเงี้ย สังเกตต่างกันนิดนึงแล้ว weight ล่ะเหมือนกันไหมนะครับ หลายๆคนก็สงสัยใช่ไหมว่า Pro กับ Pro Gold นะครับ weight เหมือนกันไหมที่นี่ทำให้ดูก่อนเลยด้วยความที่เขาเข้ามาพร้อมกันเนาะก็หยิบมาดูโอ้ blank โอเคอยู่นะ ตัวนี้ก็จะได้ปลายแบริ่งที่เป็นสีทองเหมือนเดิม แบริ่งทองนะครับ แล้วก็ช่วง blank นะครับ ก็จะมีลายอยู่นิดนึงแบบนี้ อันนี้เขาไม่ได้ว่ามันหลุด QC นะ มันเป็นลายของเขาอยู่แล้วแบบนี้ สัมผัสก็โอเคอยู่ ออกไปทาง UL อ่ะ DXR Pro ขออนุญาตดูตัวโกกันบ้างนะครับ ตัวโกก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน ถ้าสมมุติว่าปลายไหมไม่ออกนะเคาะเบาๆเคาะเบาๆนะครับ อันนี้ก็จะได้ไปไหมนะครับ ปลายแบริ่งสีทองเหมือนเดิม เป๊ะเหมือนกันเป๊ะเลยนี่ มีลวดลายนะครับ2คลิปตัวนี้เหมือนกัน สังเกตนะครับนี่ตัว Pro Gold กับ Pro ธรรมดานะครับ มีคลิปอย่างนี้เหมือนกัน เขาไม่ได้หลุด QC นะ เป็นเหมือนกันเป็นลาย blank ของเขานะครับ weight ก็จะคล้ายๆกัน อันนี้ออกไปทาง UL อันนี้เหมือนจะแข็งกว่าสักประมาณ 5-10% นะครับ ตัว Gold ไม่ได้ว่าจะเหมือนกันนะครับ อ๋อ blank ตัวนี้อ่อนเลย โอเค อธิบายได้แล้ว ถ้าเป็นตัว Pro ธรรมดานะครับ ตัวเนี้ย weight จะไปทาง UL เลยนะครับ UL แบบช่างกุ้ง สายช่างกุ้งจ๋าเลยนะ คนที่ชอบแบบไม่วัดนะครับ ยกเนียนๆ เจ้าตัว Pro นะครับ ตอบโจทย์มาก แต่ถ้าคนบอกว่าพี่บางทีมันอยากได้แบบ power นิดหน่อยสัก 5% 10% นะครับ แข็งก่อนนิดเดียวพอนะครับน้าไทยแนะนำเลยเจ้าตัวโก อันนี้คือตัวโกนะ โกจะประมาณนี้ แข็งกว่าหน่อยนะครับ แต่รับประกันนะครับ ทุกท่อนลงสวยหมดนะ ความสวยงามล่ะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนบอกพี่สีทองมันดูแบบอลังการงานสร้างไปนะครับ ก็เล่นตัว Pro ก็ได้ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ความแข็งส่วนตัวโกก็จะเป็นประมาณนี้ ทำให้รู้เลยว่านี่รวยครับสุลต่านใช้สีทองไปเลย ใครอยากได้นะครับ ลองดูคลิปนี้แล้วก็เปรียบเทียบดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัวน้าไทยมองว่าถ้าอ่อนไปทางอ่อนอ่อนจ๋าเลย DXR ตัว Pro เลย แต่ถ้าคนแบบพี่ขออีกหน่อยนึงแล้วกัน และอีกอย่างชอบสีอะโดนใจมาตัวโกนะครับ สีสันก็จะประมาณนี้ต่างกัน ส่วนตัวชอบตัวนี้ชอบตัว Pro อ่อนเจี๊ยบเลย ยกแบบเนียนๆเลยปึ๊บปึ๊บเลยนะ อยากได้จัดในตะกร้าครับกับตัวนี้เลย POKEE DXR นะครับ ทั้งตัว Pro แล้วก็ Pro Gold มีที่ร้าน The Fisher แล้วครับ ขอบคุณครับ